สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนา หวยลาวพัฒนา วันที่ 6 เดือน 8 ปี 68 นะครับผม สำหรับงวดที่แล้ว 3 ตัวบน 2 4 2 2 ตัวล่าง 82 นะครับ 2 4 2 8 2 6 กับ 7 ไม่มาเลยจ้าทุกคน ไม่เข้าเลยนะครับผมนะไม่มีเลย 6 ตัวก็ไม่มา แล้วผม 6 ตัวก็ไม่มา ไม่มี จบเลยงวดที่แล้ว ขอโทษขออภัยด้วยจริงๆนะครับสำหรับลาวพัฒนา มาลุ้นงวดนี้กันต่อครับผม ลุ้นกันต่อเนาะงวดนี้ก็จะเป็น0นะ0กับ9นะครับผม วันนี้0กับ9นะก็จะมี นะก็จะมี05 06 07 9เนาะ95 96แล้วก็97นะครับกัน04 94นะ08แล้วก็02นะครับผม ก็เน้นที่0ละกันนะวันนี้นะ0ละกัน05 06 07แล้วก็95นะครับผม05 06 07แล้วก็95เนาะสำหรับลาวพัฒนา สำหรับลาวพัฒนา เลข2ตัวนะครับจบไปแล้ว0กับ9ขอให้มาละกันต่อไปก็จะเป็นเลข3ตัวนะครับผม3ตัวก็เน้นที่0นะ056 057 054 067 064 นี่แหละทุกคนนะ หวยลาวพัฒนานะครับผมนะก็0กับ9ฟัน0 0กับ9ฟัน0นะ3ตัวก็เน้นที่0ขอให้มี0ขอให้เป็น0ละกัน ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับ